สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจ และสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตจริงด้วย เนื่องจากในยุคสมัยนี้มีหลายคนที่ชอบเข้ามาควบคุมและบงการความคิดความรู้สึกของเรา สำหรับคลิปนี้มาจากช่อง Mental Dose ชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ Five Questions Liar Always Ask Don't Trust Them Human Philosophy หรือชื่อคลิปภาษาไทยก็คือ เปิดโปง 5 คำถามลวงใจ ที่นักโกหกมักหยิบยกมาใช้ เพื่อบงการชีวิตคุณ อย่าไปหลงเชื่อมัน เอาละครับ 5 คำถามลวงใจนั้นจะมีอะไรบ้าง เรามาฟังเนื้อหากันได้เลย คุณเคยได้ยินคำถามที่จู่ๆก็ทำให้ร่างกายของคุณเกิดความตึงเครียดบ้างไหม ในช่วงเวลาหนึ่ง ทุกๆอย่างที่ผิวหน้าดูเหมือนสงบดี แต่แล้วสัญชาตญาณของคุณกลับร่ำร้องว่า มีบางอย่างที่กำลังผิดปกติอย่างแน่นอน ความไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มักจะเป็นมากกว่าแค่สัญชาตญาณ แต่มันคือสมองของคุณที่ตอบสนองต่อการถูกควบคุมบางอย่าง ในปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์นั้น ภาษาเป็นสิ่งที่มากกว่าแค่การสื่อสาร แต่มันสามารถกลายเป็นเครื่องมือ ที่เมื่อคนโกหก หรือผู้คิดไม่ซื่อนำมาใช้ มันก็อาจกลายมาเป็นอาวุธได้ คนโกหกนั้นไม่ใช่แค่ปั้นแต่งเรื่องราวขึ้นมา แต่เขายังสามารถสร้างกรอบความเป็นจริงที่บิดเบือนการรับรู้ และถามคำถามบางอย่างที่ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อเปิดความจริง แต่กลับเป็นการซ่อนความจริงไม่ให้คุณรับรู้ คำถามเหล่านี้อาจดูเหมือนไม่อันตราย หรืออาจจริงใจ แต่บ่อยครั้งมันกลับมีจุดประสงค์เพื่อพลิกเรื่องราว หรือเบี่ยงเบนความสนใจของคุณ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึกกลุ่มคำถามหลอกลวงในชีวิตจริง 5 ข้อ ที่นักหลอกมืออาชีพมักจะใช้ โดยจะมีการวิเคราะห์ทางจิตวิทยาเบื้องหลังแต่ละคำถาม วิธีการตรวจสอบคำถามเหล่านี้ และวิธีการตอบสนองด้วยความชัดเจนและความเข้มแข็งต่อไป เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย ถ้ามีใครสักคนได้ถามคำถามเหล่านี้กับคุณ นั่นอาจเป็นสัญญาณของการหลอกลวงก็ได้ คำถามเหล่านั้นก็คือ คำถามที่ 1 ทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นด้วย คำถามนี้เป็นเครื่องมือทั่วไป เพื่อใช้ในการครอบงำทางอารมณ์ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้อเท็จจริงเลย แต่มันกลับกลายเป็นการกล่าวหา โดยมุ่งเป้าไปที่ปฏิกิริยา ที่คุณทำในฐานะผู้กล่าวหา ให้กลายเป็นคนที่ดูเหมือนไม่มีความมั่นคง หรือไม่ก็มีอารมณ์ที่อ่อนไหวมากเกินไป ตามที่ดร.จอร์จ ไซมอน นักจิตวิทยาคลินิก และผู้เขียนหนังสือ In Sheep Clothing ได้กล่าวไว้ว่า กลวิธีนี้ถือเป็นกลวิธีเพื่อการหลอกลวงแบบคลาสสิก โดยที่มีเป้าหมายเป็นการลดผลกระทบของการกระทำผิด โดยที่เบี่ยงเบนความสนใจไปที่สภาวะอารมณ์ของคุณ เมื่อมีใครบางคนแสดงความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองของคุณ แทนที่จะพูดถึงเรื่องที่เขากำลังถูกกล่าวหานั้น ถือได้ว่าเป็นกลยุทธ์เพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ การใช้คำพูดแบบนี้ทำให้คุณตกไปอยู่ในสถานะของการตั้งรับ แทนที่จะพูดถึงการหลอกลวงที่เขาได้ทำขึ้นมาเอง สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นคุณที่ต้องเป็นฝ่ายหาเหตุผลเพื่อรองรับการตอบสนองทางอารมณ์ของตัวเอง ซึ่งเมื่อคุณทำแบบนั้นก็เท่ากับเขาได้เข้ามาควบคุมเรื่องราวของคุณแล้ว ต่อไปเราจะมาพูดถึงกลวิธีการควบคุมแบบคลาสสิกอีกแบบ ซึ่งจะมาในรูปแบบของความเปราะบาง แต่กลับซ่อนคำถามที่อันตรายกว่านั้นเอาไว้ นั่นก็คือ คำถามที่สอง นี่คุณเคยเชื่อใจฉันบ้างไหม ในตอนแรกมันอาจฟังดูเหมือนเป็นคำถามที่จริงใจ แต่เมื่อมันตกไปอยู่ในมือของผู้ชอบบงการ มันก็จะกลายเป็นการแบล็กเมล์ทางอารมณ์ของคุณ คำถามนี้ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนแปลงแนวทางบทสนทนา จากการกระทำของคนคนนั้น ไปสู่การที่ตัวคุณเองกลับกลายเป็นคนที่ขาดความเชื่อใจแทน ดังที่ดร.แฮร์เรียต เลอร์เนอร์ ผู้เขียนหนังสือ The Dance of Anger ได้กล่าวไว้ว่า บุคคลที่บงการผู้อื่นมักจะอาศัยความรู้สึกผิด เพื่อที่จะกลับมาคงการควบคุมเอาไว้อีกครั้ง คำถามดังกล่าวได้สร้างความแตกต่างแบบเป็นเท็จ เพราะไม่ว่าคุณจะเชื่อใจเขาแบบไม่มีเงื่อนไข หรือไม่การที่คุณกลายเป็นคนที่ทำลายความสัมพันธ์เอง ก็ล้วนเป็นกลลวงทางจิตวิทยาทั้งสิ้น คนที่ไว้ใจได้จะได้รับความไว้วางใจ จากพฤติกรรมที่สม่ำเสมอ ไม่ใช่การยื่นคำขาดทางอารมณ์ หากใครก็ตามใช้แนวคิดเรื่องความไว้วางใจเป็นอาวุธ ทันทีที่คุณท้าทายเขา นั่นก็ถือเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจน เพราะความไว้วางใจนั้นในแง่ทางจิตวิทยาไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นรูปแบบทางเคมีและพฤติกรรม ซึ่งมีงานวิจัยของนักประสาทวิทยา ดร.พอล แซก ได้แสดงให้เห็นว่าออกซิโทซินซึ่งมักเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความไว้วางใจ มีบทบาทที่สำคัญ ในการที่เราใช้สร้างสายสัมพันธ์และสร้างความเชื่อมโยงกันขึ้นมา เมื่อความไว้วางใจถูกทำลาย สารเคมีในสมองได้เปลี่ยนแปลงไป ฮอร์โมนความเครียด เช่น คอร์ติซอลก็จะเพิ่มสูงขึ้น และความขัดแย้งทางความคิดก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการทรยศถึงไม่เพียงทำให้เกิดความเจ็บปวดทางอารมณ์เท่านั้น แต่มันยังทำให้เกิดความเครียดทางร่างกายที่สามารถตรวจวัดได้ด้วย ผู้บงการใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนนี้ โดยอ้างถึงแนวคิดเรื่องความไว้วางใจ พวกเขาใช้ประโยชน์จากความต้องการที่ลึกซึ้งของเราในการเชื่อมโยงความปลอดภัย ขณะที่เบี่ยงเบนความสนใจจากความรับผิดชอบของตัวเองออกไป เมื่อมีใครถามคุณว่า นี่คุณเคยเชื่อใจฉันบ้างไหม นั่นไม่ใช่คำถามแบบจริงใจเลย แต่เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ โดยอาศัยชีววิทยาของคุณ เพื่อใช้ในการระงับเหตุผล แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคนโกหกได้แสร้งทำเป็นว่าไม่รู้เรื่อง นั่นจึงเป็นที่มาของคำถามต่อไป นั่นก็คือ คำถามที่ 3 คุณอยากให้ฉันพูดอะไรล่ะ คำถามนี้ถือเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจแบบคลาสสิก นั่นคือแทนที่จะพูดถึงประเด็น หรือแสดงการไตร่ตรองที่แท้จริง คนโกหกกลับแสดงอาการสับสน หรือแสดงความรู้สึกหนักใจขึ้นมาแทน ตามที่ดร.เบรเน่ บราวน์ได้กล่าวไว้ว่า การหลีกเลี่ยงดังกล่าว ถือเป็นส่วนหนึ่งของการตอบสนอง โดยอิงจากความกลัวแบบกว้างๆ ที่ซึ่งความอ่อนแอกลับถูกแกล้งทำเป็นการยุติบทสนทนาที่ยากลำบาก เป้าหมายที่แท้จริงของคำถามนี้ คือการทำให้คุณเกิดความรู้สึกรับผิดชอบ และกลับมาขอโทษเขาแทน นั่นบอกเป็นนัยๆว่า เขาไม่เห็นเลยว่าตัวเองได้ทำอะไรผิดไป หรืออาจจะแย่ยิ่งกว่านั้นก็คือ เขาไม่อยากจะเห็นมันเลยด้วยซ้ำ นี่ถือเป็นการเชื้อเชิญให้คุณเขียนบทบาทของเขาขึ้นมาใหม่ และหากคุณทำแบบนั้น เขาก็จะเล่นไปตามน้ำ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยจริงๆ ทางออกสำคัญในที่นี้คือเรื่องของความชัดเจน ขอให้คุณระบุสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน และแสดงความต้องการของคุณ เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบอย่างซื่อสัตย์ ไม่ใช่ด้วยการแสดงละคร ต่อไปเราจะมาสำรวจกันว่า ผู้บงการชอบพูดอะไร เมื่อพวกเขาได้เริ่มสูญเสียการควบคุมสถานการณ์ไป คำถามนั้นก็คือ คำถามที่ 4 ทำไมเราถึงไม่ก้าวข้ามเรื่องนี้ไปเลยล่ะ การก้าวข้ามสิ่งใดๆนั้น ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของทุกกระบวนการรักษาใดๆก็ตาม แต่เมื่อมีใครบางคนที่เรียกร้องสิ่งนี้ ก่อนที่ความรับผิดชอบจะเกิดขึ้น มันก็จะกลายเป็นเพียงอีกหนึ่งเครื่องมือ เพื่อใช้ในการหลบเลี่ยงเท่านั้น ในเรื่องของการใช้อำนาจในทางที่ผิดคำถามนี้มักจะถูกนำมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาแบบเร่งรัด ดร.ลันดี้ แบงครอฟนักจิตวิทยาท่านหนึ่งได้อธิบายว่าเหตุใดผู้คนถึงได้ทำแบบนั้น การขอให้คุณอภัยก่อนกำหนดเป็นกลวิธีทั่วไปของผู้บงการเนื่องจากมันช่วยพวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงได้ในขณะที่ยังคงรักษาภาพลวงตาของความสงบสุขเอาไว้ ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่การก้าวข้ามแต่เป็นการข้ามส่วนที่ยากลำบากนั่นก็คือการเป็นเจ้าของพฤติกรรมของตัวเอง การยุติการพูดคุยก็คือการหลีกเลี่ยงทางอารมณ์และมันไม่ใช่ความสงบสุขแต่มันคือการกดข่ม เมื่อคุณได้ยินคำถามทำนองนี้โปรดเข้าใจไว้ว่า คนคนนั้นได้พยายามยุติความอึดอัดที่กำลังเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่เป็นไปเพราะต้องการแก้ไขมัน จนอาจนำไปสู่คำถามข้อสุดท้ายนั่นก็คือ คำถามที่ 5 นี่คุณจะทิ้งทุกๆอย่างไปเพียงเพราะเรื่องนี้จริงๆนะหรือ คำถามนี้เหมือนเป็นอาวุธเพื่อบงการทางอารมณ์อันเป็นสิ่งที่จะมากำหนดขอบเขตของคุณ มันเป็นเรื่องของการทำลายล้างและความเห็นแก่ตัว ความหมายโดยในก็คือการปฏิเสธที่จะทนต่อการหลอกลวงของคุณกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์แต่ไม่ใช่เพราะความไม่ซื่อสัตย์ของคนคนนั้น มันเป็นการยั่วยุให้เกิดความเข้าใจผิดแบบคลาสสิก ที่มักจะมาพร้อมน้ำเสียงที่ดราม่าหรือการแสดงอารมณ์ที่เกินจริง ดร.รามานี ดูวาซูล่าผู้เชี่ยวชาญด้านการทารุณกรรมจากความหลงตัวเองมักจะเน้นย้ำว่าขอบเขตไม่ใช่เรื่องของการทรยศ เมื่อมีใครคนหนึ่งได้วางตำแหน่งของตัวเองว่าเขาคือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการเผชิญกับผลที่ตามมานั่นแสดงว่าเป็นการจงใจควบคุมความรับผิดชอบทางอารมณ์ของคุณเอาไว้ หากคุณรู้สึกกดดันที่จะต้องเสียสละซึ่งการเคารพตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ นั่นก็เท่ากับว่าความสัมพันธ์นั้นได้ขาดสะบั้นไปเสียแล้ว บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือคนโกหกมักใช้คำถามแต่ไม่ใช่เพื่อการเรียนรู้แต่เพื่อควบคุมสิ่งต่างๆนี่ไม่ใช่การขอคำตอบจริงๆแต่เป็นการสนทนาที่ไม่จริงใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นกับดักอันแยบยลโดยมีการถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมการรับรู้หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบและรักษาซึ่งอำนาจของเขาเอาไว้ การรู้เท่าทันคำถามเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้ปริญญาทางจิตวิทยาแต่ต้องใช้สติสัมปชัญญะความกล้าหาญที่จะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง เมื่อคุณได้เรียนรู้ที่จะเท่าทันคำพูดที่หลอกลวงเหล่านี้แล้ว คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงพลังงาน คุณจะหยุดตกเป็นเป้าหมาย และเริ่มกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ คุณสามารถยืนหยัดในจุดยืนของตัวเอง ปกป้องตัวเอง และที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่ถูกทำให้สับสน และเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง จนต้องนิ่งเงียบ และไม่กล้าที่จะพูดอะไรต่อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบนะครับ หากคุณเองเคยเจอคำถามประเภทใดที่นอกเหนือไปจากในคลิปนี้ ก็สามารถเขียนมาบอกเล่าเพื่อให้ท่านอื่นๆได้ศึกษาเพิ่มเติมได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ